นี่ทดลอง
ไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้
แล้วออมจะเด้งขึ้นมา
รถผม
ผมเข้ามาแล้วครับ
โป้เข้ามาแล้วไง
แล้วก็จุด
เล่นของ
ยังไม่ขึ้นชื่อโป้
นี่ครับแล้วพี่ก็กด
เลยกดก็หาโป้เงี้ย
ครับ นี่
หาโป้แล้วไงต่อ
เอาของผม iPhone พี่ชวนผมไม่ได้ครับพี่ต้องใช้ iPhone
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ
ต้องใช้ iPhone ถึงจะชวนกันได้
เอาไหนๆไลฟ์โป้มาคนดูแล้วเอาแล้ววะไอ้สองมาไหนๆก็เอาแล้วเอาคุยแล้วก็คุยแล้วคนมา400กว่าแล้วไม่เล่นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวผม
ไม่เล่นไม่ได้แล้วไอเล่ด้วยไหมคน
เดี๋ยวผมโหลดแอปให้พี่เอาไว้ใส่โลโก้ได้
สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับผม วันนี้มาประชุมกันนะครับเรื่องจะจัด meeting แฟนคลับเดือนพฤศจิกา ประกอบกับเอาโฆษณาเสื้อเลย
แนะนำตัวกันหน่อยครับ
เลฟันหลอ
แล้วเนี่ย
แล้วคนเนี้ยโอ้ย จริงบอกว่านะครับรุ่นใหม่เสื้อรุ่นใหม่นะครับ ใส่แล้วรู้สึกหล่อระเบิดระเบ้อ
ใส่แล้วรู้สึกมีพลัง
ไอ้เละ
อันนี้นี่อ่ะพี่แบงค์ยืนหน่อยยืนหน่อยเอากระเป๋าออกหน่อย นี่ครับ
ใส่แล้วก็แมวพุงด้วยครับ
นายแบบเราจะอ้วนๆหน่อย
ใส่แล้วรู้สึก
มาช่วยคุยกันหน่อยตอนนี้คนดูถึงพัน
ใส่แล้วรู้สึกอยากไป
กี่ร้อย
7 8
787
800ครับ
นายโป้คุณก่อนคุยก่อนไปสูบบุหรี่ก่อนนายโป้ไปเลยอ่ะเดี๋ยวคนทานเดี๋ยวโฆษณาให้น้องหน่อยน้องชายผมครับเลตัวแสบเขาจะไปอะไรนะอะไรผีนะ
เล่นกับผีครับ
เล่นกับผี
แกล้งผมนี่
เล่นผีแดงมั่งแมนยูมั่งผีกระหลัวมั่งผีเปลี่ยนหัวมั่ง ที่ไหนวันนี้ไปที่ไหน
ไอเซียน
เอามา location ขออนุญาตไม่บอกขออุบไว้ก่อนครับเพราะว่าถ้าเราบอกไป
พี่จอนนี่ด้วย
พวกป่วนครับ
พี่จอนนี่
ขออนุญาตไม่บอก
ให้รอสดให้รอไลฟ์สดกี่ทุ่มกี่ทุ่มกี่ทุ่ม
ประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง ครับประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง โดยประมาณครับ
มีใครไปด้วยมีใครไปด้วย
ก็มีเสี่ยโป้มันเกษมฮะเสี่ยโป้คุยใหญ่ครับ อันนี้รับประกันครับไปแต่จะแกล้งหรือเปล่าไม่รู้แต่
ไม่รู้ว่าแกล้งกูมีไดนาไมต์อ่ะปลาใส่กองอย่างเดียว
ไอ้สัตว์นี่เพื่อนนะเว้ย
พี่ชูศรี
นี่เพื่อนนะเว้ย
พี่ศรีเข้ามาเหรอสวัสดีพี่ศรี
พี่หนูเล็ก
สวัสดีพี่ศรีพี่หนูเล็กสวัสดีครับ
ไอเซียน
สวัสดีลูกเซียนของป๋า
พี่จอนนี่ครับ
พี่จอนนี่สวัสดีครับจอนนี่ไหน
จอนนี่ตั้มบอลนะพี่
อ๋อพี่จอนนี่บาโวเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่จอนนี่เพื่อนพี่ครับ
อ๋อจอนนี่อ๋อ อาจารย์นายวิสุทธิแพทย์
ถูกต้อง
แชร์ต่อแชร์ต่อ แชร์ต่อด้วยนะครับแชร์ต่อด้วย
อยากได้เสื้อ
ซื้อครับผมขายครับผม
1,200แล้วครับ
ร้านไหนคะ
300 บาทครับร้านรถบ้านบางบอนครับผมติดต่อ Line add อะไรนะ
RBB-center
_center เอกชัย126ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดจะโพสต์ลง Facebook อีกที
โป้ของเจ๊ดูตัวหนึ่ง พ่อตี้พ่อตี้พ่อตี้ครับ
เจ๊อะไร พ่อที่
พ่อตี้
สวัสดีพ่อสวัสดีครับ พอเพื่อนเลยเหรอ
1,400 คนแล้วครับ
โอ้มันเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
จัดงานวันไหนครับ
ตัวนี้
เดือนพฤศจิกาครับผมเดี๋ยวติดต่อศิลปินกันครับ
โรส
ปะโมเหรอ
พี
พีเคพัดไปกี่รอบพัดไปกี่รอบพัดไปกี่รอบครับผม
พี่เพิ่มฮะ
เพิ่มมาด้วยสวัสดีพี่เพิ่ม เวทยังเย็นอยู่นะครับเวทของพี่เพิ่มครับผม Fitness First อยู่ตรงบางบอนนะครับ ตรงเชิงสะพานข้ามปากจากถนนบาง ข้ามกาญจนาครับเอกชัยซอยเท่าไหร่เพิ่มพิมพ์บอกด้วยเพิ่ม เบียร์ครับ
สวัสดีครับจากอุทัยธานี
สวัสดีครับผม
อุทัยธานีอะไรนะที่มิสแกรนด์เหรอ
อุทัยธานี
เบียร์
วัด
ตอนนี้เบียร์อยากให้เห็นเบียร์ฝากผ้าแสง
ได้ใช่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อย่าเห็นกระเป๋า พี่โจงโดนบล็อกไปแล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
โดนบล็อกไปแล้ว
ว่าเอ๊ะทำไม
ไทยเห็นพวกนี้ด้วย
แชทพี่โจกหายไปไหนวะไอ้ห่า
ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ เสื้อรุ่นใหม่เนี่ยยังไม่ขายออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะขายหน้าร้านนะครับ ที่เอกชัยซอย126ร้านรถบ้านบางบอนนะครับ โดยผู้คนจัดเป็นผู้จัดการเรื่องเสื้อคือคุณหมวด เดี๋ยวช่วงบ่ายๆวันอาทิตย์นะครับสัก 3-4 โมงเย็นนะ
เขาอาจไม่รู้จักชื่อพี่ต้องหมวดลายพราง
อ๋อหมวดลายพรางเหรออ๋อโด่งดังในโซเชียลนะ
เบียร์
วันอาทิตย์เนี่ยครับ <coughs> วันที่22อ่ะวันอาทิตย์
ไอ้บอย
วันนี้
ใต้
22นะฮะช่วง 3-4 โมงเย็นนะครับจะมีผม
23นี่อาทิตย์23
วันนี้วันศุกร์เท่าไหร่
21
21ก็22วันเสาร์
วันนี้21เหรอ
ครับ
เอาเจไปเล่นที่นู่นเนี่ยก็ วันที่23วันที่23นะครับก็ 3-4 โมงเย็น ที่ถนนเอกชัยนะครับซอยเอกชัย126จะมีผมมาขายแล้วก็ได้พบกับ เน็ตไอดอลอันนี้เน็ตไอดอล มีโป้ เสี่ยโป้อานนท์มีเลตัวแสบมีเนวัดดาวนะครับพบกันครับ
อยากพบกงเมือง
อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ที่ไหนครับ
ไอ้กองไอ้แกงมึงเห็นแล้วมาด้วย
อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ที่ไหนครับ
ไอ้เก่งได้ยินไหม
ติดต่อหมวดอะไรครับทรงวุฒิ Fly Man ติดต่อเขาเลยครับ
ลายคางฮะเจ้าของเต็นท์บ้านรถผีครับ
เสียงแหบจังเลย
เสีย ซื้อรถแถมผีครับผม
วันนั้นพี่เอกบอกผมพี่ขอร้องว่ายกมือพี่ขอร้องคนเขาถาม
2,000
รถชนหรือเปล่า
ไอ้บอยใต้
2,000เหรอ
บอย119ครับผม
2,000 แล้วครับ
2,000 เร็วเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันเพราะแฟนคลับพี่แสนเดียวเอง
เขาถามว่า
สั่งเสื้อได้ไหมครับ
โป้พี่ขอร้องนะพี่โปรโมทแล้วบ้านรถผีอะไรคนเขาถามพี่ว่ารถชนจริงหรือเปล่า รถไม่ได้ชนจริงไม่ได้ชน
วันนี้วันเกิดพี่เล็กครับอวยพรให้พี่สาว อวยพรให้พี่สาวคนนี้พี่ครับพี่เล็ก
ครับผม
Happy Birthday ครับพี่เล็กครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมีความสุขมากๆครับ Happy Birthday ครับผม
วรพลกำลังรับชม
มีลูกพี่แบบนี้สุดยอดครับ
โฮมโฮมมี่โฮมสายแข็งลิ้นมันแข็งไปหมดแล้วเมื่อคืนเนี่ยโฮมอยู่ไหนไปเข้ามา
โฮมอยู่ที่ร้านพี่
โฮม
ไอดอล
โฮมดูดิว่าโป้หน้าเหมือนไก่เปล่าวะหน้าเหมือนไก่นะ
เหมือน
ไก่เดี๋ยวให้ดูลูกญาติพี่
ประเทศไทย ไฮโลนะสั่งต้องเติม
มึงก็บอกเลยเฉพาะ
เสี่ยโป้เปิดนมให้ดูหน่อย
เสี่ยโป้เปิดนมให้ดูหน่อยอะไรวะ
ประเทศไทยไทยก็ได้
เรื่องอะไรวะ
ไฮโลนะ
โอเค
ไข่แจ๋ว
พี่หนุ่มเข้าร้านทุกวันหรือเปล่าครับ
ไอ้มาแจ๋วแล้วไงวะ
ไข่แจ๋วแถวนี้ไข่แจ๋ว
ไอ้มีอะไรวะ
ยืมตังค์หน่อย
มึงเอารถไปล้างยังไงป้อ
โอ้ยจอดอยู่นี่ครับผมกำลังขับไปล้างครับผม
นี่
เมื่อวานบ๊อบเบลลี่คันข่าวออกแล้วพี่เบลลี่อีกแล้ว
ออกข่าวแล้ว
ออกข่าวอีกแล้ว
เบลเล่เนี่ยผมให้มันขัดยางนะครับผมขัดล้อ
ข่าวออกอีกแล้วมอบเบลลี่คันครับผม
จริงป่ะ คนบ้าไปเชื่อ
วันนี้บอกหนวดพี่ใส่ปุ๋ยอะไรดกสวยจัง
สูตรปุ๋ยสูตร11 11 11
สั่งเสื้อทางออนไลน์ได้ไหมครับอยู่เกาะกง
ไม่มีอะไรจะออก
อยู่เกาะกงเสื้อออนไลน์อยู่เกาะกง
คุณเป้เมืองชนบอก วันนี้มันเกิดลูกผมอวยพรให้หน่อยครับ
Happy Birthday นะครับลูกคุณเป้นะครับเมืองชนครับก็ขอให้เลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะครับเป็นคนดีของพ่อแม่คนดีของสังคมครับ Happy Birthday ครับหลานครับ
แต่ถ้าสวยมาทางนี้นะ
หนวดใส่ปุ๋ยอะไร
หมดใส่ปุ๋ยอะไร ไนโตรเจน สูตรนี้ทำระเบิดได้ด้วย
วันนี้บอก FC พี่วัน FC ไอโป้ <laughs> พี่มากเนี่ย
FC พี่วัน FC ไอโป้
เรียกดีๆหน่อย
เคลียร์หน่อย
คุณโป้มีสัมมาคารวะหน่อย
รุ่นใหม่
ไม่เรียกไอ้
รุ่นใหม่ผมสั่งผมย้ายโรงงานผลิตครับอาจ้างของโรงงานโป้ครับไอโป้คิดแพงครับผมไม่ต้องเพิ่มเป็น300ครับแต่โป้บอกเนื้อผ้าดีกว่าครับ
FC พี่วัน FC โป้
300ครับผมไอเลมโฆษณาของมึงไม่
มึงจะมานั่งดูอะไรเหี้ยไลฟ์สดก็ไลฟ์อยู่นี่มันนั่งดูมันบ้าเหรอวะ
พ่อเลยเหรอ
อย่าลืมครับนะขอฝากก่อนนะครับว่า
สวัสดีค่ะจากซิดนีย์
อ๋อน้องพิมพ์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 กำลังไปเกาหลีไม่ใช่เหรอใช่น้องพิมพ์ไหม
ใช่ครับพิมพาพร
เมื่อวันก่อนวันเกิดน้องแยมอวยพรเนี่ย
ใช่คนเดียวกัน
น้องแยม วันเกิด
น้องอะไร
น้องแยมครับผม
Happy Birthday น้องแยมย้อนหลังครับผม
ครับผม
อังกฤษ FC จากอังกฤษ
มีอังกฤษด้วย FC มึงเหรอ
FC พี่ครับ
เอาแล้ว
อยู่ครับ
อ๋อเสื้อผ่านโป้มาเหรอ
เฮ้ยพี่ผมครับผมลืมไอ้มีดาบตำรวจคนนึงเขาโดนอะไรไม่รู้เขาบอกอยากปรึกษาอยาก
ทุกอย่างครับทุกอย่าง
เป็นแมวเป็นเคยเดินตามเพื่อนที่สสที่อีสาน
เหรอ
แล้วเขาโดนกลั่นแกล้งอยู่
เออ
มากรุงเทพมาคุย
ขอฝากหน่อยครับขอฝากเพจหน่อยนะครับ
ฝากบอกคิดถึงพี่หนุ่มด้วยครับจากท็อปตลาดพลู
คุณพิมพาพรบอกไม่ได้ไปสับขาหลอกเฉยๆมาเมลเบิร์นค่ะ
อ๋อเมลเบิร์นเหรอ คลาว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 คาสิโนคลาว แล้วไปที่นี่เราพาเที่ยวไปออสเตรเลียเราพาเที่ยวด้วยนะครับน้องพิมพ์ ใครนะอีกใครแบงค์พูดชื่อใคร
ฝากบอกพี่หนุ่มฝากบอกคิดถึงพี่หนุ่มด้วยครับจากท็อปตลาดพลู
ครับตลาดภูสวัสดีครับท็อปครับ
พี่โป้ไฮโลผมได้นะผม นิ้วยาวมาก
ประเทศไทยใครก็ได้ไอ้โลนนะ
เออต้องมีอย่างนี้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวคน
ยังหมดเลย
เอาเนี่ยอย่า dead air อย่า dead air
มาทางนี้ก็ได้ครับตอนนี้ครับก็
พี่วัน หน้าหนุ่มตลอดกาลเลยครับ
นี่ครับ เพจผมนะครับ
เฮ้ยไอ้เข้มึงมาโปรโมทอะไรเนี่ย
เราขออนุญาตครับ
ช่วยกันช่วยกัน
เพจผมครับเล่นกับผีครับนะครับติดตามนะครับ
ไอ้กูล้อเล่นนะ
ทุกวันศุกร์ครับนะว่าจะไปเล่นกับผีตรงไหนอะไรยังไงแล้วพาเน็ตไอดอลคนไหนไปอะไรยังไงแล้ว
เล่นกับผีเล่นกับหีด้วย
เล่น
ขอให้พี่วันสุขภาพแข็งแรงนะครับจากคุณหารเมืองสามหมอก
มึงคนเดียวเล่นกับผีเนี่ยไม่ใช่กู นะครับแล้วก็เสื้อนี่นะครับขายด้วยครับตัวละ300 บาทครับหักจากทุนแล้วนะครับกำไรส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะเอาไปทำ
เอาไปเล่นไฮโลครับ
ไม่ได้ครับเอาไปทำทานการงานผมไม่เล่นครับผมไม่ใช่เสี่ยโป้ฮะ ผมไม่ใช่เสี่ยโป้นะ
ผมการพนันทุกอาชีพครับมาได้เลยครับ
birthday ย้อนหลังให้บ้างสิคะส้มโอ
เล่นกับผมประเทศไทยใครก็ได้ได้เงินผม
ลูกน้องผมคนหนึ่งไม่สามารถเอ่ยชื่อได้นะครับ ผมไม่ต้องจ่ายเงินเดือนประมาณ6 เดือนครับผมป้อดูแลหมดเรียบร้อยแล้ว
มาเที่ยวประเทศลาวด้วยนะครับ
อักษรย่อตัวปอ
นี่มาเลย
เดี๋ยวก่อนนะในเพจพี่คนในนี้อยู่เยอะเองจะพูดไอ้คุยเป็นกล้วยบ้างอะไรบ้างฮือบ้างอย่าไปเน้นชัดไม่เอาน่าเกลียด
อ๋อครับพี่ครับ
ห้ามพูดคำหยาบนะครับผม
Birthday ย้อนหลังให้น้องส้มโอหน่อยครับ
เลี่ยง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 
มีจากประเทศลาวด้วย
สวัสดีครับพี่น้องสปป.ลาวครับผม
จะตีที่รัก
ที่อย่างในวันใครอีก
ที่กูโทรทักมาตามแล้ว
น้อง
คนดูเยอะไหม
2,300ครับ
มีเสียงป่ะพี่แบงค์
ไม่ ลำโพง
เอาอย่า dead air อย่า dead air
มีเสียงไหมอุ๊ย
เอาเด้
นะ
ลุย
ก็ อะไรครับ เดี๋ยวกำลังงงเดี๋ยว
อยากจะไฟกับใครบอกเขาไป
ไม่อยากไหวใครนะครับตอนนี้เราเน้นไม่เน้นใช้กำลังนะครับ
ณวันอยู่สมุทรสาครเลยครับ
แล้วก็
อยู่บางบอน
บางบอนครับผม
ขอตอนนี้กำลังรับสมัครสปอนเซอร์นะครับ เข้ามาดูแลทางเพจนะครับ
ไม่จะรับสมัครไอ้สักขอสปอนเซอร์
ขอสปอนเซอร์แล้วครับนะครับใครเป็นสปอนเซอร์
เอาเอ็มสปอร์ตแทนได้ไหม
ตอนนี้ก็คุยกับเสี่ยโป้นะครับ เรื่อง
เฮ้ยสปอนเซอร์กูไม่มี
ฮะ
สปอนเซอร์กูไม่มี
ทำไมมึงไม่คิดจะช่วยเพื่อนเลยเหรอ
FC พี่วันครับจากแปะฟองฟอด
จริงเนี่ยเป็นอย่างเงี้
ล้อเล่นล้อเล่น
อะไรกันแฟนนะ
ยกู
แปะฟองฟอด
เหตุการณ์พนันจะเล่นไฮลุงไฮโลเท่าไหร่เท่ากัน20 ล้าน30 ล้านช่วยเพื่อนหมื่นสองหมื่นช่วยไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหมึงพูด 20-30 ล้านเวอร์
สวัสดีครับแป๊ะฟองฟอดครับผม
ไอสัตว์เดี๋ยวประยุทธ์มาแล้ว ยิ่งแลมโบกินี่ยิ่งได้มาขัดล้างอยู่เยี่ยเกือบแล้ว
อะไรนะ
ข่าวออกทุกช่อง
วันนี้ขาดดีเจขาดผู้จัดอีกคนครับ
เอานี่ดีกว่า
น้องปิ๊กนะครับผม
ขาดทุกช่องครับผมแลมโบกินี่เกือบแล้วครับ
2,300 คนครับตอนนี้
กี่นาทีละเดี๋ยวพอละ ไม่รู้จะพูดอะไรละ
ไม่มีเวลาบอกครับ
อ๋อ ถ้าให้ผมพูดนะผมคือผมใจผมไม่คิดถึงใครผมคิดถึงกงเก่งอยู่สองคนครับผม
ตอบอย่างเดียวก็ ตอบอย่างเดียวก็เยอะ
<laughs> ขาใจขาใจขาใจ
เรื่องมันผ่านไปแล้วเพื่อนเข้าใจว่าให้มันผ่านไปแต่เขามาได้เราก็ดีใจด้วยเข้าใจว่าเราก็อยากเจอ
นี่ซ้อมหนักๆหน่อยซ้อม หนักๆหน่อย เก่งลายพรางโกเมืองมิน น้องกับน้องรักพี่ทั้งคู่ไอ้โป้กับน้องรักไอ้เลน้องรักไอ้เนน้องรักมันคาใจเนี่ย
พี่ไอ้ไผ่ดูอยู่จากซานฟราน
สวัสดีน้องไผ่ซานฟรานซิสโกไผ่ชัยโป
แม่กิมฮวย
คนนี้นะครับที่ไปเรียนซานฟรานได้เพราะขโมยตู้ ขโมยงัดเซฟของอาตัวเองนะครับเอาเงินเป็นล้านล้าน ไอ้หลานระยำ
พี่หนุ่มเข้าร้านทุกวันหรือเปล่าครับ อยากรับมือกับมือ
ไม่ใช่ร้านผมครับแต่ว่า ร้านมันคึกคักได้เพราะพวกผมเนี่ยครับ แต่เจ้าของร้านก็กลับบ้านไปแล้วไปทำอะไรนะกลับรีบกลับไปไหนนะ
ซักกางเกงในเมียครับผม เวลาตากผ้าตากอะไรเจ้าของร้านชื่อหมวดลายคาง
ใครนะครับขอ
หมวดลายคางครับผม
เข้ามายังเนี่ย
เจ้าของร้านชื่อหมวดลายคางครับผม
แล้วตอนนี้เขาหายไปไหนเจ้าของร้านไม่อยู่เลย
เอาเมียเรียกกลับบ้าน2 ทุ่ม
ประมาณ2 ทุ่มเขาต้องกลับบ้านไปเก็บกางเกงในเมียที่
เบโบ
แล้วก็ต้องแบบว่ากางเกงในมีเมนอะไรเขาต้องไปเก็บ
เฮ้ย
หมด
แต่วันก่อนมันไม่พี่ว่ามันไม่ซักแล้วนะ
ครับผม
มันไปเซ็นทรัลทุกวันเลยไปซื้อตัวใหม่ให้ทิ้งเลยใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง
มีเมนเนี่ยพี่มีเมนเลิฟเมนแล้วต้องไปซื้อใหม่ครับผม
ล่าสุดได้ข่าวขายรถผีให้ใครไปไม่รู้
ใช่ครับ
จะเอามาหลอกขายผมอีกเนี่ยดูดิ
รถผีนี่ รถขโมยมาหรือว่าอะไร
ไม่รู้
รถมีผี
รถขโมยรถชนคนตาย รถขโมยรถชนคนตายรถหนีภาษี
นี่เขาอำขนาดนี้มึงยังไม่เข้ามาแก้ตัวไงมวด
เข้ามาแล้วครับ
มายัง
ชวนได้อย่างนั้นนะครับผม
มันยังไม่เข้าอ่ะเด็ก
เข้าครับผม
2,491 คนครับตอนนี้
เยอะแล้ว
เดี๋ยวผมดูให้ครับว่าเข้าไปยัง
นะครับก็ ร้านนี้
พอมันเข้ามาปุ๊บเราจบรายการก่อน
คุณวันว่าที่
บรรยากาศดีนะครับก็อย่าลืมนะใจถึงได้ครับ
บอล โป้น้องอย่าคำหยาบนะ
อย่าลืมนะครับใจถึงพึ่งได้ครับ
ภาพลักษณ์
อะไรก็
ฮัลโหลพี่เข้ามาดูเฟซพี่หนุ่มเลยดิ
ติดต่อเข้ามาได้ครับถ้าช่วยได้เราก็ช่วยครับผมนะ
เข้ามาดูในไลฟ์สดอ่ะด่วนเลยเขาโปรโมทเขาโปรดร้านโปรโมทให้พี่อ่ะ
โดดน้ำครับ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 
พี่ดูพี่หมวดเข้ามาด้วย
หมดเข้ามาถ้าหมดเข้ามากดรับกดรับไม่ได้
แป๊บนึงครับเดี๋ยวรอ
กดรับมันไม่ได้เลย
เขาไม่ได้ใช้ iPhone ครับพี่หมวดเขาใช้แบบพี่ครับ
อ๋อ
ครับ
เขาใช้แบบพี่อ๋อถ้ายี่ห้อเดียวกันได้
ได้ครับ
อยากได้เสื้อตัวเท่าไหร่ครับ
300 บาทครับผม
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มทานข้าวยังคะเมย์โซดาไฟ
อ๋อเมย์โซดาไฟสวัสดีครับกินยำวุ้นเส้นอยู่ครับข้าวไม่มีครับ
เข้ามาแล้วครับผม
มาแล้ว
ไอ้โป้มึงทำดิทำไง ไหนวะ
นี่ครับเราต้องนี่ครับ
โซวูด Fly Man
เดี๋ยวสักพักเราไปแล้ว
เขาพิมพ์ทรงวุฒิไปมา
พวกอยู่
ภาษาอังกฤษอะรูด
ส่ง
SONG
พวกรออยู่โรงหมดแล้ว
มาแล้วข้าดึงมันเข้า
ครับผม
มายัง
มาแล้วครับเดี๋ยวรอมากันครับ
ไอ้หมวดรับด้วยดิ ไอ้หมวด กดเพิ่มด้วยดิ หมวด หมวดรับไม่เป็นเหรอ
ไม่ยอมรับครับผม
หมวดรับด้วย อะไรหมวดลามปามแล้วลามปามแล้วลามปามแล้ว เดี๋ยวให้แฟนคลับกระหน่ำด่าเลย เมื่อไหร่จะมีเสื้อคอปก ก็รอช่วง meeting ครับผม
ที่ต้องหาซื้อไอ้นั่นมาให้ผม
ต้องซื้อหมด
ไอ้ที่วะไอ้ไม้
ฮัลโหลทำไมไม่รับทำไมไม่รับอ่ะ
ช่วงนี้เห็นราคารถรู้ 4,900 เอง
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ชวนแล้วอ่ะ
บางทีน้องๆพูดคำหยาบนะแต่ว่าตอนนี้ต่อไปจะพูดเรื่องๆแล้วนะครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อยู่ 4,900 จาก 8,000 กว่า
เดี๋ยวผมชวนให้ใหม่ครับ
โอเคเราสักครู่เดี๋ยวชวนหมดเดี๋ยวปรากฏหมวดลายคลางนะผม
มันลดราคาเดี๋ยวดูมาให้แล้วเดี๋ยวส่งให้
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ล็อกคอ ใจไม่ออก
นั่นเดี๋ยวพี่จะเข้าบ้านอะไรไปดูแล ฉันเราเล่นในหมดก่อน คุยไปด้วยเลย
ตำรวจอยู่ไหนอ่ะ พี่หมวด จุดจุดจุดดิพี่หมวดพี่หมวดจุดจุดจุดดิ ผมจะมาท้าไฟพี่หมวดเนี่ยจุดจุดจุดสิ
ที่ว่าไอ้แชมป์ใช้ใช่ไหม
อยู่ไหนพี่หมวด ร้านอยู่เอกชัย126ครับผม ร้านอยู่เอกชัย126ครับผม พี่หมวดอยู่ไหนครับผม พี่หมวดจุดจุดจุดพิมพ์หน่อยครับพี่หมวด พิมพ์หน่อยครับเสี่ยหมวดครับผม ต้องตะแคงจอครับถึงรับสายได้ มึงบ้าเหรอตะแคงจอ
มันจะได้
ตะมวนเร็วๆดิ เดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวนี้พี่เห็นนี่เจอแล้วครับผม หมวดลายคางครับผม เอา หมวดลายคางใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรครับผม ชวนไม่ได้ครับผม
ก็ไม่ใช้ไอ้พวกอะไร
โทรมาแล้วครับผมโทรมาแล้วครับผม อ๋อผมชวนพี่หมวดลายคางไม่ได้ครับพี่หมวดลายคางใช้โทรศัพท์กะโหลกครับผม มีตังผมก็บอกว่ามีตังให้ซื้อไอ้นี่มั่งครับมีตังให้ซื้อ โทรศัพท์ดีๆหน่อย นะครับนะ
เราถึงเวลา
อะไรนะ เขาต้องใช้ iPhone มั้งครับผม ไม่ใช่ไปใช้ไอ้นี่ครับ ไอ้โทรศัพท์จีนน่ะมีตังค์เยอะๆแยะซื้อโทรศัพท์จีน
ไปเลี้ยงข้าวเด็กที่ห้องที่ห้าง
ผมขอฝากบ้านรถบางบอนด้วยนะครับ ขอฝากบ้านรถบางบอนด้วยครับใครอยากได้รถ
เป็นไงครับ
รถผี <laughs> รถขโมย
ล่าสุดรู้สึกว่าหลอกขายเซฟิโร่ใครไปไม่รู้
ได้ข่าวว่าล่าสุดที่หลอกขายเซฟิโร่ชนคนตายไปให้ใครก็ไม่รู้ครับผม ลูกอ๋อไออันนี้คือการล้อเล่นนะครับรถดีรถสภาพดีเหมือนกันครับผม รถสภาพดีนะครับผมล้อเล่นนะครับแต่ถ้าใครอยากได้รถผีรถชนคนตายมาที่บ้านรถบางบอนเอกชัย126ได้
เสื้อมี 3XL ป่ะ
ไม่มี เรื่องนี้เหรอมีแค่2ครับ
2แต่ 2XL ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
อ๋อครับผม
ไปแล้ว
เดี๋ยวครับผม พี่สองน่าจะไปด้วย เอ้าเฮ้ย เล่นการพนันกันนะนั่นน่ะ <laughs> มีการเล่นการพนันกันด้วยครับผม พี่ผมจบไลฟ์สดเลยนะ
จบเลยจบเลย
bye bye ครับผม ไปก่อนครับผม